ที่ทะเลสาบที่เราไปหาคริสตัล เราเจอวิญญาณมากมายมาจ้องเล่นงานวิญญาณพวกนั้นที่แท้ก็คือหุ่น android ของพาโลนั่นเอง เราจัดการ android พวกนั้นได้แต่คราวนี้มันดันเอาหุ่นรบมาจับรถไปซะอีก
ส่งคริสตัลมาให้หมดแล้วฉันถึงจะคืนรถให้
มองเห็นแล้วรู้แล้วอยู่นั่นเอง ในที่สุดเราก็ได้คริสตัลชิ้นที่ห้ามาครองแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อ ตอนสวนสนุกที่ถูกลืม
อยู่พื้นที่ อาร์ หกหนึ่งสี่
โซรอนเราต้องใช้เวลานานแค่ไหน
ถ้าไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยก็สิบวันนะนะถึงจะถึง
ฮะสิบวันใช่เหรอ
โซรอนไม่มีทางไปได้เร็วกว่านี้เลยเหรอฮะ
งั้นก็ต้องลัดผ่านทะเลทรายไปถึงจะได้
เรามีเวลาไม่มากงั้นตกลงตามนี้
รอดเดี๋ยวนี้จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
เฮ้ยฟาร่าก็หัดเอาอย่างฉันบ้างสิรู้มา
ดีละงั้นไปกันเลย
ริกสบายดีไหมลูก
เออฮะแม่ครับผมสบายดีฮะ
งั้นแม่ก็หมดห่วงแล้วจ้ะ
แต่ว่าพวกอาบิสน่ะยังตามรังควานไม่เลิกเลย
พวกลูกมีแค่แผนที่เป็นเบาะแสใช่ไหมจ๊ะ
แต่คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
หืม อ๋อ
เราต้องหาคริสตัลให้ครบแล้วจะรีบกลับไปด้วยครับ
<laughs> มีรถอยู่ทั้งคนป้าก็หมดห่วงจ้ะ
<laughs>
พ่อจะลองหาวิธีสืบหาที่อยู่ของอาบิสดูนะลูกนะ
ริกแม่จะรอวันที่ลูกกลับมานะจ๊ะรักษาตัวด้วยนะลูกนะ
ทราบแล้วครับไม่ต้องห่วงฮะ
ยังไงก็ระวังด้วยนะพ่อจะคอยภาวนาให้เจอคริสตัลเร็วๆนะลูกนะ
ขอบคุณมากครับแล้วผมจะติดต่อไปนะฮะ หืมอ๋อ
ด็อกเตอร์เฮริกนายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างพาโทครอสขึ้นมา แต่ว่าฉันจะต้องสร้างหุ่นรบที่เก่งกว่าพาโทครอสให้ได้ เดี๋ยวแกจะได้รู้ว่าคราวนี้ฉันต้องชนะแน่ๆเลย <laughs>
โซรอนจะให้หลงทางนะ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะให้อีลิสช่วยจัดการให้
ฮะแย่แล้วดูนั่น
ฮะเราเราเสร็จแน่เลย
ยาย
ฮะ ฮะที่นี่มันคือที่ไหนกันเนี่ยอ๋ออ๋อ แม้น่ารักไม่เบาใช่นะน่ารักกว่าฉันซะอีกอะ ถึงหน้าผากจะกว้างไปหน่อยแต่จมูกก็โด่งดีแถมยังขาเรียวยาวกว่าฉันซะอีกนะเนี่ย
ฮะเออ ห้ามแตะต้องเขานะ
ฮะ อ๋อมีแฟนมาด้วยเหรอ
เฮ้ยนี่เธอเธอ
อะไรกันเล่าถึงจะเคยเจอกันครั้งแรกเธอชอบทักทายสุภาพสตรีด้วยปืนแบบนี้เหรอจ๊ะ
เออเอออ๋อฮะโอ๊ย นั่นใครน่ะ
อืมอืม
โอ้ โอ้เอ๊ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเจ้านายขอพักหน่อยฮะเหนื่อยแล้วครับโอ้ยเหนื่อย
อย่าบ่นอย่าบ่น
ก็เหนื่อยอ่ะ
ก่อนนะครับหัวหน้าครับ
หัวหน้า
พักสักนิดจะได้ไหมเนี่ย
พวกแกนี่มันใจเสาะจริงๆอ่ะเอางั้นก็ได้ฉันให้พักห้านาทีนะ
แต่ว่าหัวหน้าครับหาสมบัติมันก็ตื่นเต้นดีนะ
หัวขโมยอย่างพวกแกตื่นเต้นเป็นด้วยเหรอเนี่ยฮะ
แหมจำได้ไหมครับอาลีบาบากับโจรสี่สิบคนในเรื่องอาราเบียนไนท์ไง
อะไรนะอาลีเออ สีเสียมารยาทมีอะไรบ้างที่ฉันไม่รู้อะฮะ
อ้าวงั้นหัวหน้าก็เป็นอาลีบาบาสิครับจงเปิดประตูถ้ำได้เลย
เปิดถ้ำอย่างนั้นเหรอแกพูดเรื่องอะไรเนี่ย
จงเปิดประตูถ้ำเป็นคาถาที่ใช้เปิดถ้ำหาสมบัติไงครับ
เฮ้ยแค่นี้ทำไมฉันจะไม่รู้เล่าฮะ เออ เปิดถ้ำเดี๋ยวนี้
คาถาคาถา
ไม่เห็นมีที่ไหนเปิดไม่เห็นจะเปิดเลยบ้าโอ้ยโอ้ย
โซรอนอีกนิดเดียวพยายามหน่อยนะ
โอ้ เออ อาการฉันไม่ค่อยดีซะแล้วสงสัยระบบจะรวนตอนที่โดนพายุพัด
แย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ไม่ต้องห่วงนะฉันจะซ่อมมันเอง
น่าเป็นห่วงนะถ้าเกิดพาโลมันโผล่มาตอนนี้
ทำอะไรกันอยู่คราวนี้มีอะไรอีกล่ะ รถถังท่าทางจะแย่สินะ
และปัญหาอื่นอีกล่ะ
ก็ระบบนำทางสิแบบนี้ต้องหลงทางแน่ๆเลยเรา
ถ้างั้นฉันจะพาไปจนสุดทะเลทรายด้านโน้นตามฉันมา
ฮะ
ฮะ
วิ่งเร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอช้าชะมัดญาติเลย เฮ้ยสุดยอด
แล้วเนี่ยจะอีกนานไหมเนี่ย
ยังอีกตั้งไกลจ้ะแล้วงั้นคืนนี้ค้างบ้านฉันตกลงตามนี้นะ
บ้านเธอ
ใช่แล้วที่บ้านฉันแล้วจัดบาร์บีคิวปาร์ตี้กันเถอะ
อะไรนะบาร์บีคิวเหรอ ฟาร่าคืนนี้จะมีบาร์บีคิวปาร์ตี้ฉันกินบาร์บีคิวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ
ใช้คาถาเปิดประตูถ้ำได้จริงๆด้วยครับ
แปลว่าตรงนี้มีถ้ำจริงๆเหรอเนี่ยฮะ
ที่ตกลงไปคงบังเอิญหัวหน้า
เดี๋ยวก่อนนะอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ฮะงั้นงั้นก็
งั้นก็แปลว่าเป็นถ้ำสมบัติเหรอครับหัวหน้าครับขุดเลย
ดู เร็ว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 ช่วยกันขุด
โอ้ขุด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  โอ้ขุด
พาราไดซ์ ชื่อเพราะดีไม่เลวนะ
หมายความว่าไงเพราะไง
ก็คงจะหมายถึงสนุกสุดเหวี่ยงไงล่ะไอ้หน้าโง่เอ้ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หัวหน้าก็โถ
อ๋อที่แท้มันเคยเป็นสวนสนุกหัวหน้าครับเราเปิดกิจการกันดีไหมครับ
นี่งานของเราคืออะไรเราเป็นโจรนะ
อันนี้ผมรู้ครับแต่โจรอย่างเดียวมันก็เหนื่อยนะครับเรามาหางานสุจริตทำงานพาร์ทไทม์ไงครับหัวหน้าเออ
กลางทะเลทรายแบบนี้ใครจะมาอุดหนุนไล่บ้า
แต่ว่ามันเคยมีมาเมื่อก่อนนะครับเราจะทิ้งไว้ได้ยังไงครับเราจะขายขนมแล้วก็ไอติมในสวนสนุกรับรองงานนี้สนุกแน่
งั้นเหรอคงจะเป็นการค้าที่เด็กๆชอบน่าดูเลยนะ
อ๋อเห็นมืออยู่ข้างหน้าแล้ว
แต่ไม่เห็นมีไฟติดเลยสักดวงอ่ะ
อืม
อ้าวเข้ามาสิคืนนี้พักกันที่นี่นะ
อืออุ้ยอ้ายที่นี่ฝุ่นเยอะชะมัดเลยอ่ะ
อย่าตินู่นตินี่จะได้ไหมก็ยังดีกว่าต้องนอนกลางทรายหรืออยากจะออกไปนอนข้างนอกล่ะ
แต่ฉันนึกว่าบ้านมันจะสะอาดน่าอยู่กว่านี้ซะอีกนี่นาใช่ไหม
เธอหลอกพวกเรานะสิร้ายกาจมากเลยอ่ะฉันไม่ได้หลอกใครนะ เมื่อก่อนทุกคนที่ทำงานในสวนสนุกอยู่กันที่นี่ถึงทุกคนจะย้ายไปกันหมดแต่ว่าก็ยังมีฉันรออยู่ที่นี่คนเดียว
แล้วเธอรอใครอยู่เหรอ
มันไม่เกี่ยวกับนายแล้วนะเขาอาจจะโกหกก็ได้นะ พูดอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะ
พอเถอะน่านี่งั้นเราขอค้างที่นี่กันแล้วกันนะ
ริกหลับหรือยัง คนที่ฉันรออยู่คือคุณพ่อของฉัน ฉันรอท่านอยู่ พ่อฉันน่ะเคยเป็นนักมายากลชื่อดังเลยนะ
อ้าวดูให้ดีๆนะดูนะดูนะดูนะนี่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 เดี๋ยวว้าวว้าวว้าว
เก่งจังเลยค่ะ
เอาละให้มันบินไปให้ดูนี่เป็นยังไง
พ่อคะ
อืม เออได้ฟังนะเบสพ่อจะไปรับแม่ที่โรงพยาบาลในเมืองนะลูกนะ
ให้หนูไปด้วยนะคะ
ลูกไปไม่ได้ข้างนอกมันอันตรายลูกรออยู่ที่นี่แหละ
แต่หนูกลัว
ไว้พ่อกลับมาเรามาเล่นดอกไม้ไฟกันต่อเออนี่พ่อมีอะไรให้ดูด้วยนี่
เอ๊ะ
เป็นไง อ่ะ เอาไว้ตอนที่ดอกไม้บานแล้วพ่อจะกลับมา ลูกต้องรักษาตัวให้ดีนะลูกนะ
แล้วจะพาแม่กลับมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ แน่นอนจ้ะลูก
พ่อคะ ริกได้โปรดช่วยฉันทีเถอะนะฉันอยากตามหาพ่อฉันทนอยู่คนเดียวไม่ไหวแล้วอ่ะ
สามสองหนึ่งศูนย์
อ้าว โอ้โหเป็นไงเจ๋วไหม
หัวหน้าเก่งมากเลยครับสุดยอด
เห็นอย่างนี้นะก่อนสงครามนี่ฉันเคยเป็นวิศวกร งานแค่นี้ถือว่าจิ๊บจอยมากสมัยบ้านเมืองสงบสุขฉันเคยมีเมียที่แสนดีและลูกที่น่ารักวิ่งเข้ามาหาฉันเรียกฉันว่าพ่อเลยล่ะ
ต่อไปเราจะเรียกหัวหน้าว่าพ่อนะครับหัวหน้าครับ
สวนสนุกนี่มันเกะกะจริงๆ
ลิก
อะไรอ่ะฮะฮะ เออ
รีบลุกขึ้นมา ออกไปข้างนอก
จะให้ฉันออกไปไหนอ่ะยังไงก็วางปืนลงก่อนเถอะ ฮะ
เงียบๆนะ
จะไปไหนกันเล่า
ไปตามหาพ่อฉัน
ให้ฉันไปด้วยเหรอ
ฉันจำเป็นต้องใช้อีลิส
แล้วพวกเพื่อนๆฉันจะทำไงอ่ะ
ก็ต้องทิ้งเขาไว้ที่นี่อ่ะเริ่มแรกก็คือไปหาแม่ฉันที่โรงพยาบาลก่อน
อ๋อ ปวดฉี่จังเลย เล็กแย่แล้วอีลิสหายไปแล้ว
เอ๊ะ ว่าอะไรหายนะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้าว ริกล่ะริกหายไปไหนเหรอ
เบสก็ไม่อยู่เหมือนกันน่ะ
ริกกับเบสเหรอทำไมถึงได้หายไปพร้อมกันน่ะสงสัยต้องมีอะไรแน่เลย
งั้น
ใช่
เรารีบไปตามหากันเถอะไป
เขาหายไปไหนของเขานะ
รู้แล้วใช่ไหมเวลาที่เธอหายไปเรียกเขาเป็นห่วงขนาดไหนอะ
เชอะตัวเองก็เคยให้เขาห่วงเหมือนกันแล้วนะ
ป้าป๋าเหงาจังเลยเนี่ย
อืม
ไม่เห็นมีลูกค้าโผล่มาสักคนหนึ่งอ่ะป้าป๋าฮะ
อืมถ้าอย่างนั้นก็จำเป็นต้องโฆษณา
โฆษณา
เราจะเริ่มเปิดตัวตั้งแต่วันนี้เลยนะคอยดูให้ดีๆนี่ไงล่ะโฆษณาตูมไปแล้วเห็นไหม
โอ้โห หัวหน้า
โอ้
อ่า
โอ้ป้าป๋าเก่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า เออ
สวยด้วยสวยสวยมากเลยป้าป๋า
อืมว่าแต่ว่าเราจะแนะนำเครื่องเล่นอะไรดีล่ะฮะบอกมาดิ
ถ้างั้นก็เอาเรือลำนี้ดีไหมป้าป๋าแต่ว่า
แต่อะไรเล่าบอกมา
แต่ป้าป๋าครับมันน่ากลัวนะครับ
อะพ่อฉันแน่ๆเลยอ่ะ
ดอกไม้ไฟนั่นน่ะนะ
ก็เขาสัญญาไว้ว่าจะกลับมาเล่นด้วยกันไง
ดีละถ้างั้นก็
งั้นเราต้องตามรอยนี่ไป
หรือว่าสองคนนั่นจะเอาอิลิสออกไปเดทกันสองคนนะฮะ
รัฐ
อ๋อ
ฮะฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
อ๋อ
ว้าว
โอ้โห
ฮะไวกิ้งไวกิ้ง
มันช้าไปหน่อยป่ะป้าป๋า
งั้นเหรอช้าไปหน่อยเหรอเอาเอาเร็วขึ้นใช่ไหมเอาเออเอาเฮ้ยเสียวเหมือนกันนะ
เร็วหน่อยนะเร็วหน่อยนะ อ่ะ
<laughs> โอ้อุ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย <laughs> แจ๋วเลยเฮ้ย <laughs> เป็นไงจะสวยไหมจ๊ะป้าป๋าจ๋า
ก็ไม่เลวใช้ได้นะ
เร็วเข้ารีบหาลูกค้าเร็ว
อ๋ออ๋อได้เลยโอ้ป้าป๋าโฆษณาเป็นผลแล้วครับ
อะไรนะเออนี่รีบๆหยุดไอ้นี่ก่อนได้ไหมเวียนหัว
เอา ระวังป้าป๋า
ให้ตายสิ เออไหนเอามานี่สิ
โอ้โอ้ย
เอ๊ะ
ฮะเห็นเห็นไหม
โอ้ นั่นมันรถถังของไอ้เด็กพวกนั้นไม่ใช่หรือยังไงอะฮะ
เอ๊ะเอ๋
โอ้ไม่ได้โดนผีหลอกที่ทะเลสาบไปซะแล้วเหรอ
ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้วตอนนี้
อ๋อ
นี่ถ้าริกไม่กลับมาแล้วเราจะทำไงดีอ่ะ
รัฐเขาจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
ฮะดูนั่นสิ
นี่ฉันขอคืนไอ้นี่ให้กันแล้วกันนะ
ยินดีต้อนรับสู่สวนสนุกพาราไดซ์ครับ
พ่อคะ
ว่าไงนะเออ
พ่อคะคิดถึงพ่อจังเลยค่ะ
อะไรกันเออ นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
หนูรอพ่อมาตลอดเวลาเลยนะ
ฉันไม่ใช่พ่อเธอ
พ่อคะ
เอาอะไรมาพูดนี่ขนาดแฟนที่ยังไม่มีเลย
คุณนั่นแหละพ่อฉันน่ะ
เฮ้ยคือ
สงสัยนี่มันใครเรียกใครล่ามาทิ้งไว้แถวนี้ถึงมีลูกแถวนี้ไงฮะ
ผมไม่นึกเลยว่าเขาจะมีลูกด้วยนะ
เข้าใจผิดแล้วนะฉันเป็นหมันไม่มี
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นนะริก พวกเราเป็นห่วงรู้ไหม
ขอโทษทีนะ แต่ว่าฉันมีเหตุผลนะ
ดีแล้วล่ะที่เธอปลอดภัย
ว้าว มีม้าหมุนด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าขอฉันนั่งก่อนเลยนะ ฉันไม่เคยนั่งมาก่อนเลยอ่ะอ้าวฟาร่ารีบมาสิ
เดี๋ยวก่อนฟาร่า ขอโทษนะ ที่ทำให้เป็นห่วง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วงเวลาที่เคยสนุกสนาน ฉันก็เคยมีเหมือนกัน
จะมาทำเป็นคนเหล็กไว้สู้รบนี่มันน่าเสียดายจริงๆเลยนะ
แต่มันจำเป็นทำไงได้ล่ะ
ฉันเป็นใครอ่ะ ฉันจำไม่ได้เลย ร่างกายฉันถูกดัดแปลง ให้เป็นคนเหล็กสำหรับสู้รบ ไม่ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
เฮ้ยเหนื่อยแล้วนะ
พ่อคะ
ฉันไม่ใช่พ่อเธอโถ่เอ้ย
พ่ออยู่ตรงไหนคะ จำได้ไหมคะเมื่อก่อนเนี้ยเราเคยเล่นซ่อนแอบกันที่นี่ยังไงล่ะดีละงั้นหนูจะตามหาแล้วนะ
คงจะเลิกตามแล้วล่ะมั้ง
อ้าวพ่อคะเจอแล้ว
คือ
จัดการเลย
เจ้าคึบเปล่า
เร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
หยุดทีค่ะ
นึกว่าเครื่องมันจะรวนเนี่ย
ความเร็วมันเพิ่มขึ้นไปสามเท่าแล้ว เอ้ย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 
ริกทำอะไรสักอย่างสิเร็วเข้า
คือเราจะให้ทำอะไรเล่า
ไงพวกเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะ
อ่ะทานตะวันทะเลทราย
ดีใจจริงที่ได้เจอกันอ่ะทีนี้เรามาสนุกด้วยกันดีไหมล่ะ
ปล่อยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวอ้าวเออ โอ้โอ้โอ้ยเห็นไหมฉันไม่เก่งเลย
ขอดูนกพิราบหน่อยค่ะ
อ๋อนกพิราบเหรอฉันทำแบบนี้ได้ที่ไหนกันเล่า
นี่ไงจำได้หรือเปล่าคะ
ไอ้ต้นไม้เหี่ยวนี่มันอะไรกันนะฮะ ก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธอน่ะเข้าใจผิด นั่นอะไรอ่ะพ่อเธอเหรอฮะ
เอ๊ะ
ว้ายไปก่อนแล้ว
ปล่อยไว้แบบนั้นสักพักหนึ่งให้ผมมารู้จักความกลัวซะบ้างนะ
คอมแบทเมทัล
ริกระวังนะ
มีเครื่องเล่นแบบนั้นด้วยแหละครับหัวหน้าครับ
เฮ้ยไม่น่าจะใช่นะ ฮะ
เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนให้รู้สำนึกซะบ้าง ก็
แย่แล้วล่ะ
เออเออ
เ
เออ
รีบรีบขึ้นฮีลิสไปเร็วเข้า
ตกลง
เชลเซิร์ตมาขวางฉันอีกแล้วเธอนี่มันประสาทจริง
ๆโจมตีมันได้ไหม
ไม่ได้หรอกระบบยังไม่เข้าที่เลย
งั้นจะทำไงอ่ะ
นี่โซรอนไม่มีวิธีอื่นเหรอ
ยังไงก็ต้องใช้เวลาซ่อมให้เสร็จนะ ปล่อยไว้แบบนี้เชลเซิร์ตต้องแย่แน่
มัวแต่อึดอัดทำอะไรอยู่เล่า
โซรอนยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เดี๋ยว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 
อ๋อ แย่แล้ว
จะเกลียมอยู่แล้วอ่ะ
หายแล้ว
ใช้ Wave Cannon เลย
ไม่ได้หรอกมันใช้พลังงานมากเกินไปเราต้องเก็บเอาไว้เรียกพาโทครอสนะรู้ไหม
ถ้างั้นไอ้นี่ล่ะ
แค่นั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ริกรีบเรียกพาโทครอสมาเร็ว
พาโทครอส
ไปพัดได้แล้ว พอดประกอบร่าง
สมบูรณ์แบบ
ริกรีบไปช่วยเชลเซิร์ต
ตกลง Prism Wave เชลเซิร์ตไม่เป็นไรนะขอโทษด้วยนะ
ริกระวังนะ
เฮ้ยมาเลยเฮ้ย เฮ้ยนะ
การสู้รบมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ริกริก ริกออกมาแล้วค่อยโจมตีไปเจอมันซึ่งๆหน้าไม่ได้ผลหรอก
ตกลง
ริกสู้เขานะ
บิซึมเวฟ ยิง
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยแพ้มันอีกแล้วเหรอโถ่เอ้ย ไอ้พาโทครอสคอยดู
อาจารย์เรากลัวความสูงพวกเราผิดไปแล้วยกโทษให้หน่อยเถอะนะจ๊ะ
ทีนี้ก็สำนึกผิดซะ
เพราะพวกแกนั่นแหละให้ฉันท่องคาถาเปิดถ้ำทำไมถึงไม่แต่ลูกน้องงี่เง่าแบบนี้ฉันไม่เข้าใจตัวเอง
ป้าป๋า โอ้ย
เบสจะไปกับพวกเราหรือเปล่าฮะ
ไม่ละ ฉันจะรออยู่ที่นี่อีกสักพักเผื่อพ่อจะมา ถ้าพ่อกับแม่กลับมาไม่เจอฉันพวกเธอจะเป็นห่วงได้นะ
ฉันจะภาวนาขอให้เธอเจอเร็วๆนะ
ลาแล้วนะ ทุกๆคนรอเธออยู่
อืม เบสรักษาตัวด้วยนะ
แล้วก่อน
ขอไปคนไปได้ไปปล่อยพวกเราลงไปก่อนเย้